สวัสดีครับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง ปีเตอร์ D.I.Y นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการประกอบใส่ตัว dimmer นะครับหรือตัวหรี่ไฟ สองร้อยยี่สิบ ของเรานั่นเองนะครับเป็นตัวนี้เป็นเป็น dim หลอดไส้นะครับก็คือ dim หลอดหัวแบบนี้นะครับหัวที่มีไส้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ dim ไส้นะครับให้เทียบเคียงดูขนาดวัตต์ที่เราต้องการจะใช้งานนะครับตัวนี้ใช้ได้แค่หกร้อยวัตต์นะครับก็ดูตามกำลังที่วัตต์ที่ให้มากับหลอดนะครับที่กับหัวนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับตัวนี้ให้กำลังวัตต์อยู่ที่ น่าจะหกสิบนะครับตัวนี้อ่าใช่นะหกสิบวัตต์นะครับนะครับ ให้กำลังที่หกสิบวัตต์นะก็ใช้ได้ หลายหลอดเลยนะครับ ก็คำนวณดูนะครับที่หลอดไฟที่เราใช้จะใช้ต้องการคือกี่วัตต์ก็ให้ต่ำกว่าตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับตัว dimmer นะมีสวิตช์ในตัวนะครับ สามารถเร่งได้นะครับวิธีประกอบนะครับผมก็ ตอนนี้ตัวนี้ผมไม่มีนะผมก็เลยเอาของเก่ามาใส่แทนนะครับเป็นหน้ากากรุ่นเก่านะครับเป็นเป็นตัวรุ่นเก่าแต่ผมก็เย่ๆยัดๆเข้าไปนะครับก็เดินลายก็เหมือนกันนะครับมันก็เดินลายไฟแบบเดียวกันนะครับแต่ถ้าตัวใหม่หน้ากากมันจะเต็มนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ก็เอามาเย่ๆเพื่อเป็นการ ทดลองทำกันให้ดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวพี่ๆลามากันอีกนะครับว่าใส่ไม่ตรงปกนะครับก็เดินลายไฟก็เหมือนกันนะครับไม่ยากนะครับตอนนี้ผมก็ได้ยัดลงไปนะครับตัวนี้มันไม่มีขั้ว เอ็น แอล นะครับผมก็เลยว่า mark เอาไว้สักชุดหนึ่งครับขั้วไหนก็ได้เพื่อเป็นได้ดูนะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆมันจะ บอกเอาไว้นะครับว่า L หรือ N นะครับไฟหรือ neutral นะครับ ทีนี้ผมก็ต้องสร้างขึ้นมาเองกำกับขึ้นมาเองนะครับตัวนี้เป็นสายกาวนะครับแบบมีกาวนะครับก็คือสามเส้นนะครับตัวนี้ใช้น็อตนะครับเป็นรุ่นเก่านะครับแต่ถ้ารุ่นใหม่มันจะใช้เข็มแหย่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีประกอบกันเลยนะครับก็ตัวนี้นะครับผมก็ประกอบยึดเข้าไปว่าเราก็เล็งได้นะว่าจะติดข้างซ้าย หรือด้านขวาที่เราถนัดนะครับ นะครับผมก็อันนี้เอาแบบ ติดไว้ทางนี้แล้วกันนะครับทางขวานะครับทางซ้ายนี่ได้เป็นเสียบปลั๊กนะครับออกมาจากปลั๊กหนึ่งตัวเต้ารับหนึ่งตัวนะครับทีนี้เราก็ทำอย่างนี้นะครับเราก็ทำการประกอบก่อนนะครับประกอบก็ยัดเข้าไปนะครับมันก็มีที่สลักใส่อยู่แล้วนะครับด้านข้างนะครับเย่ไหมครับด้านข้างนะครับใส่ลงไปแล้วก็กดก็ลงนะครับให้ดังแก๊กเลยนะครับมันก็อยู่อย่างนี้นะครับออกมาแต่ตัวนี้มันจะใส่ค่อนข้างที่จะใส่ยากนะเดิมยาวผมก็เลยใส่ตั้งไว้ก่อน นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นรุ่นที่มันตรงรุ่นของมันเป็นรุ่นใหม่ก็ยัดเข้าไปได้เลยนะครับทีนี้พอเราได้แบบนี้นะครับทีนี้เราก็มาดู ช่องเสียบสายเลยนะครับช่องเสียบสาย นะครับแบบนี้เลยตัวนี้เป็นเมนนะครับ ตัวนี้เมนนะครับที่เราจะใส่นะครับตอนนี้เราก็เอาเมนมาก่อนเลยนะดึงดึงเมนเข้ามาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราจะดึงดึงสายที่มันจะไปออกหลอดก่อนนะครับมันจะดึงลำบากเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีการล็อกกาวตัวนี้ด้วยนะครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวต้องเดินเมนก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเสียบไปตามลายนะสีน้ำตาลนะน้ำตาลจะมีไฟอยู่เสมอนะครับเป็นไฟนะครับสากลนี้เป็นไฟนะครับสีเขียวเหลืองนะครับก็เป็นกาวนะครับแล้วก็ตัว neutral ก็เป็นสายสีฟ้านะครับ สีฟ้าตัวนี้ก็ไฟไม่มานะไม่มาทั้งสองเส้นเลยนะครับมาแค่เส้นเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็เสียบไปเลยนะครับ ก็ เสียบอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทดลองให้ดูอย่างนี้ดีกว่านะเดี๋ยวจะใส่ กับกระบอกเต้ารับเลยนะนี่เป็นการทดสอบทดลองนะเฉยๆนี่นะครับแนะนำวิธีนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับใส่ให้อยู่ในบล็อกก่อนนะครับบล็อกนี้เรายึดติดกับฝาผนังก่อนนะครับโดยถาวรนะครับที่เราจะติดตั้งไว้เฉพาะที่ นะครับก็มีฝั่งพุกนะครับสี่ตัวนะครับแล้วก็ยึดติดกับฝาผนังนะครับหน้าที่นี้ผมก็เหยียบไว้เฉยๆนะเหยียบเพื่อเป็นแนวทางอย่างเดียวนะครับ จริงๆผมจะประกอบแต่ตัวเต้ารับก็ได้นะครับอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมประกอบแต่ตัวเต้ารับดีกว่านะครับตัวนี้ทุกท่านอาจจะรู้จักกันแล้วนะครับว่ายึดติดกับฝาผนังนะครับแล้วก็สอดสายเมนเจาะด้านข้างนะครับสอดสายเมนเข้ามาให้อยู่ด้านในนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวมาเอาตรงนี้ดีกว่ามันจะมีเนื้อสักนิดนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเสียบสายเข้าไปเลย นะครับประมาณนี้เลยนะครับก็เห็นไหมครับตาม ที่เราจำได้เลยนะครับนี่นะครับสายลายนะครับนิวตันแล้วก็สาย G นะครับสายเก้านะครับเดี๋ยวเราจะทำการล็อกไว้ก่อนนะครับสายเมนพยายามให้อยู่ด้านรูหลังไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวด้านหน้าจะได้ไปโยงใช้อย่างอื่น นะครับเดี๋ยวเราจะขันอย่างนี้เลย นะครับ มีน็อตนะเราขันลงไป ขันให้พออยู่นะไม่ต้องตึงเกินหรือไม่ต้องเบาจ้องอ่อนจนเกินไปเอาพอตึงๆนะ นี่นะประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็สายเก้า ครับ สายเก้าก็ประมาณนี้นะครับก็ขันไปเลยเห็นไหมครับอันนี้มันเวลาพอมันเป็นรุ่นเก่ามันจะทำหน้างานมันจะค่อนข้างลำบากนะเพราะมันเวลาเราติดตั้งหลายๆตัวนะครับมันจะต้อง มันก็จะต้องแบบต้องหลีกหัวน็อตให้มันด้วยนะครับประกอบตัวหนึ่งก็หลีกหัวน็อตต้องประกอบทีละตัวมันจะยุ่งยากตรงนี้นะแต่ถ้าเป็นแบบเสียบรุ่นใหม่ๆมันจะง่ายนะมันจะง่ายกับการประกอบนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ไว้ก่อนนะผมจะปรับสายนี่เป็นแค่เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางนะครับ อาจจะ อ่าไม่สวยงามนะครับนี่แค่เป็นแนวทางให้รู้ว่าลาย ลายไฟไปทางไหนนะครับเอาประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ สายไฟตรงนี้ไม่ต้องไปกังวลนะครับมันถ้าหลีกเลี่ยงได้มันทับได้ก็ดีแต่ถ้ามันทับกันมันไม่มีหน้าที่มันก็ต้องทับกันอยู่แล้วนะครับอยู่ในบล็อกกันยังไงนะครับเดี๋ยวมันมีอยู่ที่ผมทำเอาไว้นะก็มีหลายคนที่ว่าเข้ามาบอกว่าสายไฟทับกันแล้วเดี๋ยวมันจะช็อตนะครับโดยปกติอยู่ในรางมันก็ถึงกันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปกลัวนะครับถ้าสายมันไม่เกิดการรั่วมันก็ไม่ช็อตนะครับ แต่แยกให้มันอยู่ไม่ถึงกันมันก็เป็นเรื่องที่ยากเวลามันไปอยู่ในบล็อกนะครับเวลาหลายๆสายมันต้องชนทับกันมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็พอเราได้เมนเข้าไปแบบนี้นะครับเห็นไหมครับได้เมนเข้าไปแบบนี้ทีนี้เรามาติดตั้งตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งเราก็ดูนะครับเราดูว่า เห็นไหมครับมันมี up ช่วง up นะครับเขียนคำว่า up นี่คือให้เอาขึ้นนะครับเห็นไหมครับ แต่แล้วเราจะติดตั้งนะครับจากกับหัวกับหางยังไงก็ได้นะให้เอาที่เราเข้าใจนี่เห็นไหม off อยู่ข้างล่างนะเห็นไหมไฟอยู่ข้างบนเลยผมจะกดลงไปเลยนะครับกดก็เห็นไหมครับมันเข้าง่ายนะถ้าเป็นหน้ากากของมันทีนี้เราพาไปไหนนะครับในเมื่อเราได้สายเมนเข้ามาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้งานกับหลอดยังไง นะครับผมก็เลย ตัดตัวนี้มานะครับนี่นะครับตัวนี้ตัวนี้แทนเส้นที่มีไฟนะครับแทนเส้นสีน้ำตาลนะครับเพราะผมไม่ต้องไปตัดสายไฟเยอะนะครับคิดว่าเป็นสีน้ำตาลแล้วกันนะครับก็คือสายเส้นสีไฟสายลายนี่แหละนะครับ แล้วก็สายลายดูนะมันจะมีช่องว่างอยู่ช่องหนึ่งนะครับแต่ผมขันน็อตไว้แล้วตะกี้นะครับเพื่อล็อกเอาไว้เดี๋ยวผมต้องมาคลายน็อตก่อนนะครับ คลายน็อตแบบนี้นะครับแล้วก็ผมใส่เข้าไปคู่กัน นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปข้างบนนะครับในการโยงอย่างนี้นะครับ กันเข้าไป เป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะมาสายไฟมานะครับแล้วก็มาออกตัวนี้นะครับมาเข้าตัวนี้แล้วก็มาออกตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้จะถึงกันนะครับมันจะวิ่งมาเป็นลายเดียวกันมาพักไว้นะครับมาพักไว้แล้วเดี๋ยวเตรียมรอจะออกนะครับแล้วก็ตัวนี้นะเป็นสายนิวตันนะครับก็เข้ามาสายกาวเข้ามานะต่อตามสีเลยนะครับที่เหลือก็ เราไปเอาสายช่วงหลอดมานะครับหลอดที่เราจะออกที่เราจะใช้ dim นะครับ ที่เราจะใช้ dim นะครับส่วนนี้เป็นสายลายนะครับสายลายคือสายไฟนะครับไฟไปพักอยู่ก็เราก็เอาสายสีน้ำตาลนี่เลยเป็นสายไฟนะครับเราก็เอาเข้าไปเลยหนึ่งเส้นนะครับ นี่ครับเอาเข้าไปเลยหนึ่งเส้น แล้วก็ขันน็อตนะครับ ล็อกไว้เลยทั้งสองตัว นี่นะครับ หนึ่งเส้นสองเส้นตรงนี้นะครับ ล็อกไว้แล้วก็มีเหลืออีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นนี้เป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งที่ว่าเป็นสาย neutral นะครับ neutral นี้เราพาไปไหนแล้วก็ neutral นี้ก็เราก็มาโยงกับ neutral ตัวนี้เลยนะครับก็เสียบในรูเดียวกัน neutral มานะครับแล้วก็มาออก neutral ตัวนี้เลยแล้วก็ตัวนี้ลายไฟนะครับไฟก็ไปออกตัวนี้เพื่อไปรออย่างสวิตช์นะครับก็ครบวงจรนะครับเนี่ยผมต้อง ใส่ไปก่อน นะครับเอาเป็นแนวทางนะครับไม่ใช่ว่าต้องเดิน สวยงามยังไงนะครับก็แค่เป็นแนวทาง ให้ได้รู้ว่าวงจรมันเดินแบบนี้สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจในวงจรตัว dim นะครับ จริงๆ dim มันก็เป็นสวิตช์นี่แหละนะครับแต่ว่าแค่มันหรี่แสงได้แค่นั้นเอง นะครับ นี่นะครับดูลายนะครับจาก main นะครับสาย main มาเข้าลายนี่ลายไปออกส่งออกปลั๊กด้วยนะรูปลั๊กนะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะเชื่อมถึงกันก็วิ่งผ่านเข้ามารออยู่นะครับที่ที่สวิตช์ dim นะครับที่สวิตช์ dim ตัวนี้แล้วก็พอเราเปิดสวิตช์ แป๊กนะครับมันก็มาออกตรงนี้เลยนะครับออกไปนะพาไปไหนพาไปอย่างหลอดนะครับแล้วก็ออกจากหลอดพาไปไหนนะออกจากหลอดก็มาออกสาย neutral นะครับก็ผ่านเข้าไป ตรงนี้นะครับก็ครบวงจรตรงนี้ก็ไปออกรูปลั๊กเหมือนกันนะครับส่วนกาวไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับกาวนี่เราไว้อย่างนี้เลยนะครับทีนี้เรามาดูนะครับเมื่อในเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเข้าใจกันนะครบวงจรนะนะครับนี่ประมาณนี้เลยพอหันหน้ามานะครับหน้ามันก็อยู่แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับหันหน้ามาหน้ามันก็อยู่แบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการเข้า main นะครับ เข้า main เดี๋ยวผมจะเชื่อม main แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเชื่อม main ตอนนี้ผมได้เชื่อม main เรียบร้อย นะครับตอนนี้ไฟมาแล้วนะครับไฟลอยอยู่แล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้ไฟลอยอยู่แล้ว นะครับนี่ผมปิดหมดแล้วนะครับปิดหมดแล้วแต่ไฟมาลอยอยู่แล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวดูหลอดไฟนะครับว่าจะสว่างไหมเดี๋ยวผมจะเปิดเลยนะครับเปิดแป๊กนี่เห็นไหมครับนี่สว่างจ้าเลย เห็นไหมครับ นี่สว่างสไวเลย นะครับนี่แต่งหมดนะครับนี่นี่ dim ได้นะครับ เราไป dim หลอดไฟที่เป็นชนิดหลอดไส้นะครับ ใช้ได้ นะครับพอปิดหมดนะครับไฟมันจะโผล่ออกมาว่าตัวนี้รอการทำงานนี่นะพอเปิดก็สัญญาณมันจะหายไปหน้า dim นะครับ dim ในแต่ละประเภทมันจะใช้งานไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้มันจะใช้งานกับหลอดไส้นะครับแต่ถ้าเราเอา dim ตัวนี้ธรรมดานะครับเราเอาไปใช้กับหลอด แอล อี ดี ได้ไหมนะครับใช้ไม่ได้นะครับ no เลยนะครับใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าจะเอาแบบให้หรี่ หลอด แอล อี ดี ได้นะครับก็ต้องเป็น dim เฉพาะของ แอล อี ดี นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ปลั๊กก็ใช้ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ นี่นะปลั๊กไฟก็มาปกตินะครับกับผมนี่อยู่ลึกนะครับ จะ test ไม่เห็นแสงนะครับ ไม่ค่อยเห็นแสงนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมดู ตัวใหม่นะครับ นี่นะตัวนี้เห็นไหมไฟจะมานะครับใช้ได้นะปลั๊กก็ใช้ได้นะทุกอย่างนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับช่อง ปีเตอร์ D.I.Y นะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆผมก็จะมาลงไว้ให้ดูกันนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกด subscribe ด้วยนะครับกดแจ้งเตือนด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย